สวัสดีครับอาจารย์สมภพครับ
สวัสดีครับคุณวารินครับ
ครับการเลือกตั้งในยุโรปนะครับ 6-9 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยก็สัญญาณชัดเจนนะครับถึงแม้จะไม่ได้เป็น majority เนี่ยแต่ขวาจัดก็ได้กลับมามีที่นั่งเพิ่มมากขึ้นในสภาของ EU นะครับการกลับมาในครั้งนี้ก่อนที่จะดูว่าเหตุผลและอะไรในการกลับมาเนี่ยผมว่าต้องทำความเข้าใจการเมืองแบบขวาก่อนดีไหมครับอาจารย์ว่าอย่างไหนถึงเป็นขวาจัดมันมีกลางขวามันมีคือแนวคิดแบบขวานี่คืออะไรครับอาจารย์
หนึ่งชูลัทธิชาตินิยม nationalism สอง ต่อต้านการ เข้าเมืองนะครับเรียกว่า immigration อย่างชัดเจนนะฮะสามก็คือ ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวทางด้านของ Green Society ของบรรดา นะครับพรรคการเมืองสีเขียวทั้งหลายแต่คือต้องการให้มีการผ่อนคลายการมุ่งสู่การให้ความสำคัญต่อเรื่องของเศรษฐกิจสังคมสีเขียวเนี่ยนะฮะ และสามก็คือการให้ความสำคัญต่อเรื่องของสันติภาพมากกว่าการสู้รบหรือว่าสงคราม นะนี่คือ 3-4 เรื่องที่มีการรณรงค์กันโดยบรรดาพรรคฝ่ายขวาทั้งหลาย ที่เข้าเป็นทางขวาจัดในยุโรป นะครับอย่างวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ที่เห็นได้ชัดนะว่าการลุกคืบของฝ่ายขวาจัดเนี่ยได้เป็นไปอย่างเป็นรูปธรรมเพิ่มมากขึ้นจริงๆนะฮะอย่างล่าสุดนะครับไม่เพียงว่าสภายุโรปเนี่ยจะมีพรรคของฝ่ายขวาจัดชนะเลือกตั้งเพิ่มมากขึ้น อย่างผิดสังเกตยังไม่เคยปรากฏมาก่อนนะช่วงไม่รู้ต้องกี่ปีที่ผ่านมานะฮะ แต่ว่าตัวประธานสภายุโรปเนี่ยกลับกลายเป็น ฮังการีนะฮะซึ่งก็เป็น สุดยอดของขวาจัดเลยนะฮะเพราะเราก็จะเห็นแหละว่าผู้นำฮังการีนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์โอบานเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเป็นฝ่ายขวาจัดจริงๆที่ดำเนินนโยบายอย่างที่ผมกล่าวถึงสี่ข้อมาสักครู่เนี่ยนะครับมีความใกล้ชิดอย่างมากกับ ปูตินนะกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งก็กล่าวได้เลยว่าโอ้โหต่อไปนี้นะครับการสร้างแนวร่วมกันของสองฝากฝั่งของแอตแลนติกเนี่ยนะฮะถ้าเผื่อพรรคฝ่ายขวาจัดขึ้นพร้อมๆกันนี่นะฮะโอ้โหผมคิดว่ามันคงจะพลิกแนวโน้มทิศทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองความมั่นคงของโลกเนี่ยยังไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับและข้อสำคัญครับวิกเตอร์โอบานนี่ข้อพลิ้วไม่ใช่น้อย ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยวิกเตอร์โอบานได้ไป ประชุมร่วมกับหัวหน้าพรรคฝ่ายขวาจัดอีก2ประเทศ ที่กรุงเวียนนานะครับ ก็คือที่ โดยมีพรรคของออสเตรียนะครับแล้วก็เช็กรีพับลิกนะครับพรรคของออสเตรียที่เป็นฝ่ายขวาจัดซึ่งก็ชนะเลือกตั้งมากที่สุดในสภายุโรปเหมือนกันก็คือ Austria Freedom Party นะฮะ ส่วนพรรคของ เช็กรีพับลิกนะฮะที่ชนะเลือกตั้ง มีสสมากที่สุดในสภายุโรปก็คือ The Czech Action of Dissatisfied Citizen ซึ่งมีชื่อย่อว่า ANO นะครับส่วนพรรค Austria Freedom Party เนี่ยมีชื่อย่อ FPO นะครับพอรวมกับฮังการีแล้วเนี่ยนะครับสามพรรคอันนี้นะครับจะมีสสอยู่ในสภายุโรปใหม่เนี่ยถึง20กว่าคนเรียกว่าใกล้ๆกับที่ มารีเลอแปง มีเลยนะครับนะก็เรียกได้เลยว่าจะทำให้อำนาจต่อรองของพรรควิกเตอร์โอบานนะฮะซึ่งขึ้นไปเป็นประธานสภายุโรปในช่วง6เดือนข้างหน้าเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นไปครับนะนี่คือรูปธรรมเลยว่าฝ่ายขวาจัดเนี่ยนะฮะได้มีการเคลื่อนไหวที่เด่นชัดจริงๆนะครับนะและข้อสำคัญก็คือว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์แค่นี้ข้อเดียวยังมีเหตุการณ์อีกเยอะแยะมากมายนะครับนะ ครับ เราก็จะเห็นครับเราก็จะเห็นนะว่าปัจจุบันเนี่ยนะ การขับเคลื่อน นะครับของฝ่ายขวาจัดเนี่ยได้ เกิดขึ้นอย่างชัดเจน นะครับไม่เพียงการชนะเลือกตั้งในสภายุโรปอย่างเดียวนะฮะ ยังมีการชนะเลือกตั้ง ในสภาผู้แทนของฝรั่งเศสล่าสุดด้วยซึ่งก็สร้างความ วิตกกังวลแก่ฝ่ายที่เป็นเสรีนิยมหรือฝ่ายลิเบอรัลเนี่ยการเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับนะอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้ครับนะกับนี่คือแนวโน้มหลักนะและข้อนั้นไม่พอนะครับโดนัลด์ทรัมป์เป็นไงครับก็เกิดดีเบตกับโจไบเดนเนี่ยก็ชนะอย่างถล่มทลายซะอีกเรียกว่า2-1เลยนะฮะคือทรัมป์เนี่ยได้คะแนนถึง 67% ขณะที่ไบเดนเนี่ยได้เพียงแค่ 33% นะครับไม่พอแค่นั้นครับปรากฏว่าศาลสูงสุดยังเป็นใจด้วย ก็คือได้มีการตัดสิน <laughs> ออกมาล่าสุดนี้นะครับว่า6-3 นะครับว่าสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ทำเอาไว้ในช่วงได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเคลื่อนไหวในเรื่องของ วันที่6 มกราก็ดีหรือว่าอีกหลายๆเรื่องก็ดีถ้าเป็นงาน official แล้วเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ผิดรัฐธรรมนูญนะครับนี่คือตัวอย่างของ ปรากฏการณ์การเคลื่อนไหวของฝ่ายขวาจัดนะซึ่งนับวันก็จะมีกระแสลมทางขวาจัดเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ คือมันมาเป็น cycle นะคะอาจารย์ คือรอบนี้เนี่ยกลับมาเป็นขวาอีกครั้งเนี่ย
ครับ
จากเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญในเชิงภูมิรัฐศาสตร์บ้างครับ ที่ทำให้ตอนนี้กระแสมันกลับไปทางขวาครับ
เรื่องแรกเลยครับผมคิดว่าฝ่ายเสรีนิยมหรือว่าฝ่ายลิเบอรัลเนี่ย ทรยศหักหลังต่อหลักการของตัวเอง ผมว่าอันนี้สำคัญมากเลยนะ คือเปลี่ยนคำว่า economic development กลายเป็น economic security เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวแปรเลยนะครับก็คือไปให้ความสำคัญต่อเรื่องความมั่นคงมาบริหารจัดการเรื่องเศรษฐกิจ นะฮะเป็นไงครับมันก็เลยเกิดไอ้คำว่า de-risk decoupling ขึ้นตามมานะครับและเมื่อมี de-risk decoupling สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับก็คือการแยกขั้วแยกฝ่ายทางเศรษฐกิจโลกนะฮะซึ่งกลายเป็นอย่างน้อยสองกระแสหลักกระแสหนึ่งที่นำโดยสหรัฐอเมริกาและกับพันธมิตรกับอีกกระแสหนึ่งที่นำโดยจีนกับพันธมิตรนะอย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็คือกลายเป็นขั้วของ global north เป็นหลักนะฮะแล้วก็อีกขั้วหนึ่งก็ global south เป็นหลักอะไรแบบนี้เป็นต้นนะเราคิดดูนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็สร้างความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจตามมาไม่ใช่น้อยล่ะนะครับเราจะเห็นเลยนะว่าอย่างเมืองไทยเราเนี่ยอย่าว่าแต่ในชาติตะวันตกที่พัฒนาแล้วเลยนะครับ คุณวันสังเกตเห็นไหมว่าในช่วงครบรอบ 27 ปีของไอ้ต้มยำกุ้งของเราเนี่ยโอ้โหก็มีนักวิชาการนักวิเคราะห์ไม่รู้ตั้งกี่คนออกมาวิเคราะห์ว่าครั้งนี้อาจจะเกิดวิกฤตการณ์ในไทยที่รุนแรงไม่น้อยไปกว่าเหล่านี้เป็นต้นแต่คนมันก็เริ่มประวัติท่านพึงมีความเป็นห่วงเป็นใยมีความกังวลกันเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมากนะฮะก็เพราะอะไรครับเพราะขณะนี้เราเห็นแล้วว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ย มันเรรวนไปหมดด้วยคำว่า economic security เพราะว่า economic security หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าการเกิดความสมเหตุสมผลทางเศรษฐศาสตร์หรือว่าทางเศรษฐกิจหรือว่า economic rationality มันก็ลดทอนลง เพราะพวกเราเรียนเศรษฐศาสตร์มาเราก็จะเห็นนะว่าตอนนี้นโยบายเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายการค้าต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนโยบายการลงทุนระหว่างประเทศหรืออะไรทั้งหลายภาคบริการระหว่างประเทศเนี่ย มัน disrupt ไปหมด นะครับตอนนี้มีคน พูดถึงกันนะฮะโดยสื่อต่างประเทศเนี่ยก็บอกว่าคำว่า trade disruption เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังไม่เคยปรากฏมาก่อน นะครับจากสภาวะอย่างที่ผมกล่าวถึงนี้นะฮะเพราะเราก็จะเห็นเลยว่าการค้าต่างประเทศก็ติดลบมันไม่เคยแต่ก่อนเนี่ยมัน การค้าต่างประเทศเนี่ยมันต้องขยายตัวมากกว่า GDP โลกเนี่ยอย่างน้อย1เท่าตัว เช่น GDP โลกเนี่ยนะครับขยายตัว 3% ต่อปีนะฮะการค้าต่างประเทศเนี่ยนะครับก็จะต้องขยายตัว 6% ต่อปีเป็นอย่างน้อยถึงจะเรียกว่าเป็นแนวโน้มที่เป็นปกติแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครับ GDP โลกก็ขยายตัวไม่ได้มากขยายตัว 2-3% แต่แน่ๆคือเลยครับ การค้าต่างประเทศเนี่ยกลับติดลบอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็จะเห็นเลยว่าตอนนี้มันเกิดสภาวะของความแปรปรวนของเศรษฐกิจโลกอย่างมากและมันพอเป็นอย่างนี้ปั๊บเป็นไงครับ มันก็ทำให้เกิดปัญหาการว่างงานนะครับที่เพิ่มมากขึ้นในหลายๆชาติใช่ไหมครับและข้อสำคัญคือไม่ใช่ว่างงานอย่างเดียวนะครับก็คือว่างงานของบรรดา blue collar ทั้งหลายเนี่ยนะฮะพวก white collar ก็ยัง ก็อาจยังมีงานที่ทำได้ดีอยู่นะครับนะ ที่พวก skilled labor ทั้งหลายนะครับนะแต่ว่าขณะเดียวกันเราก็จะเห็นละมันก็จะมีปัญหาเรื่องของอะไรครับเรื่องของเงินเฟ้อที่กลับคืนมาใหม่นะครับอย่างรุนแรงอย่างมากในช่วง2 ปีที่ผ่านมาแล้วก็อีกตัวต่อมาที่มันทำให้ปัญหาเกิดขึ้นก็คือการชูคำว่า geopolitics นะครับมากกว่าการใช้การชูคำว่า consultating diplomacy แบบที่ไม่เคยเป็นมา แล้วก็ขณะเดียวกันชูของคำว่า anti globalization แทนที่จะเป็นการ pro globalization นะไอ้ตัวแปรต่างเหล่านี้ เป็นตัวอย่างของการ ที่ผมเรียกว่าทรยศหักหลังต่อหลักเกณฑ์ของเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมหลักเกณฑ์ของ liberalism อย่างชัดเจนนะมี protectionism เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางมี subsidy เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางแล้วก็มีการดำเนินนโยบายที่ against ต่อหลักการของตัวเองอย่างกรณีของยุโรปเนี่ยอย่างอเมริกาเป็นไงครับ ก็มีการชูเรื่องของ climate change นะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหา global warming แต่ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ถูกไอ้ protectionism เนี่ยเข้ามาบดบัง ตัวอย่างเช่นจีนจะส่งไอ้ solar panel ก็ดีกังหันลมไปขายทั้งในยุโรปในอเมริกาเนี่ยก็ถูกเก็บภาษีอย่างรุนแรงอย่างมากมายนะครับอย่างที่เราเห็นอยู่เห็นไหมครับมันเป็น contradictory policy ที่เกิดขึ้นนะนี่คือตัวอย่างนะครับที่ผมว่าที่ทำให้กระแสของเสรีนิยมเนี่ยนะต้องตกเป็นฝ่ายถอยร่นแล้วก็เพลี่ยงพล้ำอย่างเห็นได้อย่างชัดเจนในขณะนี้ครับนะ
ครับแต่มันก็เป็น cycle ตลอดใช่ไหมครับอาจารย์คือมันไม่ได้ว่าขวาปั๊บก็จะขวาไปตลอดคือการกลับมาของการคิดแบบขวาในครั้งนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่า cycle ครั้งนี้จะอยู่กี่ปีแล้วจะกระทบกับ เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยยังไงบ้างครับเราต้องปรับตัวยังไงบ้างครับ
คือครั้งเนี่ยผมคิดว่ามันจะอยู่ยาว เพราะอะไรครับเพราะในช่วง
อืม
3-40 ปีที่ผ่านมานี่นะครับตั้งแต่ที่สงครามเย็นมันหลีตัวลงอย่างชัดเจนนะฮะ สงครามเย็นมันเริ่มหลีตัวลงอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรกๆก็ตอนที่จีนเริ่มเปิดประเทศโดยเติ้งเสี่ยวผิงนะประมาณสัก1978-79 แถวนี้นะฮะแล้วต่อมาก็ตามด้วยการมีเปเรสตรอยกามีกราสนอตที่ประกาศโดยกบชอบใช่ไหมฮะประมาณสักปี1985แล้วหลังจากนั้นก็เปิดกันแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยไอ้ Cold War มันก็สิ้นสุดลงเมื่อสหภาพโซเวียตเนี่ยล่มสลายใช่ไหมฮะนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกระแสเสรีนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าการลงทุนภาคการเงินเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันขยายตัวเติบใหญ่นะฮะแล้วก็กลายเป็นอะไรครับกลายเป็นกระแสของโลกาภิวัตน์โล globalization ที่พัดแรงแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ติดต่อกันคุณวารินสังเกตว่ามันติดต่อกันมาตั้งกี่ปีครับตั้งแต่ประมาณสัก1991นี่นะครับที่เป็นปีที่โซเวียตล่มสลายเนี่ยถือว่าเป็นปีแห่งการสิ้นสุดลงของสงครามเย็นอย่างชัดเจน อย่างมีนัยสำคัญนี่นะฮะเราคิดดูมันดำเนินต่อกันมาเนี่ยต้องผมว่าประมาณร่วม3 ทศวรรษ นะก่อนที่มันจะแปรเปลี่ยนทิศทางโดยการดำเนินการของโดนัลด์ทรัมป์ประมาณสักปี 2018 ใช่ไหมฮะนะครับ แต่ว่าขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ที่เป็นฝ่ายขวานะฮะเรียกว่าเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมเป็นอย่างมากนะครับ เขาก็ยังดำเนินนโยบายเศรษฐกิจแบบอะไรครับถึงแม้ว่าจะมีการ ชูคำว่า America First MAGA หรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะครับแต่เราก็จะเห็นละว่ามันไม่ถึงขนาดมีคำว่าไอ้ economic security โผล่ขึ้นมามันไม่มีถึงขนาดมีคำว่า de-risk หรือว่า decoupling โผล่ขึ้นมาถึงแม้ว่าจะมีการเก็บภาษีสินค้าจากจีนหรือว่าจากประเทศอื่นๆที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นอย่างที่เห็นอยู่ก็คือมันเริ่มมีคำว่า protectionism นะครับแต่มันยังไม่มีการนำเอาตัวแปรทางด้าน ที่ไม่ใช่เศรษฐกิจนะตัวเช่นตัวแปรความมั่นคงเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวแปรทางด้านปัจจัยปัญหาภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเข้ามาเป็นตัวกำหนดตัวแปรของเศรษฐกิจนะแล้วก็ยังไม่มีการบิดเบือนไอ้ ตรรกะหรือว่า logic ทางด้านเศรษฐศาสตร์ ที่ชัดเจนเหมือนกับในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับที่ทำให้โลกมันรวนไปหมดในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมารวนยังไงบ้างครับคุณวารินเรามาช่วยกันคิด
โอ้ supply chain
หนึ่งรวนทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
ใช่ไหมครับการค้าต่างประเทศเนี่ยรวนอย่างมาก supply chain รวนเป็นอย่างมากนะแล้วเขายังอะไรด้วยครับ ไม่เพียงทางด้าน trade อย่างเดียวมันยัง โยงมาถึงเรื่องของ investment เรื่องของ production ด้วย
อืม อืม
แล้วก็โยงมาถึงเรื่อง service sector ด้วยต่างๆด้วย แล้วมันยังโยงมาถึงเรื่องอะไรครับเรื่องของเทคโนโลยีด้วยอย่างมากมายใช่ไหมฮะนะครับ
อืมอืม
เราดูดีครับว่า ปกติแล้วเราพรรคเดโมแครตเนี่ยจะเป็นรัฐบาลสาย liberal
อืม
นะครับนะแล้วก็ชูเรื่องของอะไรต่ออะไรที่มันเป็นเสรีนิยมเนี่ยค่อนข้างจะมากนะมันเทียบกับพรรครีพับลิกันที่เป็นพรรค conservative ใช่ไหมฮะแต่เราจะเห็นล่ะว่าไอ้กฎหมายต่างๆ
อืม
ที่เกี่ยวพันกับการทำ protectionism การทำ subsidy เนี่ยมันออกมาอย่างกว้างขวาง ไม่ว่า Chip and Science Act ก็ดีนะครับ หรือว่า Inflation Reduction Act อะไรทั้งหลายเนี่ยมันล้วนแล้วแต่นำไปสู่การ สร้างการปกป้องทางเศรษฐกิจ ปกป้องทางการค้านะปกป้องทางการลงทุนอะไรทั้งหลายเนี่ยที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางนะและสิ่งเหล่านี้เองมันก็นำไปสู่เลยครับนำไปสู่สิ่งที่ผมเรียกว่าการเกิด distortion หรือว่าความบิดเบือนอย่างมหาศาล ในเศรษฐกิจโลกนะครับมัน distort ตั้งแต่ real sector นะครับแล้วก็อะไรครับยังสร้าง imbalance ความไม่สมดุลระหว่าง real sector แล้วก็ financial sector แล้วก็จะเห็นเลยว่าตอนนี้มันเราคิดดูดิครับว่า หุ้นมันขึ้นเอาขึ้นเอาในศูนย์กลางของการเงินโลกดีนะฮะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยภาค
อืม
real sector มันคนละเรื่องกันเลยนะและยิ่งมันมามีปัญหาเรื่องของรูปธรรมของ geopolitics ที่โผล่ขึ้นมาจากไอ้กรณีความขัดแย้งระหว่างนาโต้กับรัสเซียเนี่ยนะฮะที่กลายเป็นการสู้รบในยูเครนกับรัสเซียนี่นะฮะมันก็ยิ่งทำให้เป็นไงครับทำให้
อืม
disruption เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างมากกว่าเดิมอีก และผมเชื่อเลยว่าต่อไปเนี่ย อาณาบริเวณหรือว่าภูมิภาคที่จะถูกกระทบมากที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนะครับ ก็คือที่ไหนครับ ถ้าเรามาช่วยกันคิดครับ ภูมิภาคที่จะถูกกระทบจากไอ้ปัญหาที่ผมกล่าวมาถึงเนี้ย
เอเชียเหรอฮะ
ที่อาจจะเกิด triple crisis หรือว่า crisis ทีเดียวสามเรื่องได้
เอเชียไหมฮะ
ผมว่าสหภาพยุโรปครับ
อ๋อ EU
แต่ EU แล้วก็ยูโรโซนนี่นะ
อืม อืม
เพราะอะไรครับเราก็จะเห็นว่าไม่งั้นฝ่ายขวาจัดนี้ขึ้นมามากมายอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหมฮะ ไปเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมครับนั่นคือรูปธรรมนะเพราะอะไรครับ
อืม
เพราะว่าอยู่ดีๆไอ้ supply chain ระหว่างรัสเซียกับ ชาติสหภาพยุโรป ซึ่งมันเป็น complementary economy มันเป็นเศรษฐกิจที่เกื้อกูลอย่างสูง ชาติหนึ่งขายพลังงาน ขายแก๊สธรรมชาติ ขายอาหาร ขายธัญพืช ขายปุ๋ยนะครับ หรือว่าขายพวกแร่ธาตุต่างๆ อีกกลุ่มชาติหนึ่งก็เป็นคนซื้อนะเราดูสิครับคุณวารินดูว่าไอ้เยอรมนีเนี่ยมันมีชะตากรรมทางเศรษฐกิจอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้ได้ยังไง ถ้ามันไม่ได้เกิดจากไอ้กรณีของความขัดแย้งโดยการใช้ไอ้ปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์เป็นตัวตั้งนี่นะฮะเยอรมนีแต่ไหนแต่ไรมามันคือเสาหลักสำคัญที่สุดที่ช่วยค้ำจุน EU ให้ตลอดรอดฝั่งมาได้นะครับและทำให้ถึงขนาดเกิดยูโรโซนที่ใช้เงินตราสกุลร่วมกันก็คือเงินยูโรนี่นะแต่ตอนนี้เราดูครับว่าเยอรมนีผมว่าแม้แต่จะเอาตัวเองให้รอดเนี่ยผมว่ายังไม่ใช่ง่ายในอย่างที่เห็นอยู่นะครับ
อืมอืม
GDP ก็ติดลบแล้วก็เกิดปัญหาออกมาต่อต้านเกิดปัญหาอาชญากรรมภายในประเทศเนี่ย อย่างกว้างขวางนะครับการจี้ปล้นขโมยขโจรเนี่ยเกิดอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนแต่ทั้งที่แต่ก่อนนี่มันโอ้โหมันไม่มีใครคาดคิดนะผมเองเป็นนักเรียนเก่ายุโรปนะเราก็จะเห็นเลยว่าตอบมันเป็นแหล่งหนึ่งที่มันปลอดภัยที่สุดของโลกนะครับ อย่างที่เรารับรู้กันอยู่ใช่ไหมฮะแต่นี้มันไม่ใช่นะครับ สถานกง ทูตสถานกงสุลของหลายๆประเทศเนี่ยถึงขนาดต้องเตือนคนของตัวเองนะว่าเวลาเดินทางไปไหนในเมืองใหญ่ๆในเยอรมนีต้องระวังให้มากเลยต่อบรรดาพวกมิจฉาชีพพวก ประกอบการอาชญากรรมทั้งหลายนี่นะฮะนะครับเห็นไหมฮะนี่มันก็คือเกิดจากไอ้ตัวแปรที่เรากล่าวนี่แหละฉะนั้นมันก็จะเกิด
อืม
โอกาสของการเกิด economic crisis
อืม
และเมื่อ economic crisis มันมีปัญหาเพิ่มมากขึ้นนะครับมันก็ยิ่งนำไปสู่ social crisis ได้ง่ายขึ้น
อืม
social crisis ก็ใช่เลยครับ ลองถ้ามันมีปัญหาเรื่องการควบคุมเรื่อง immigration เนี่ยนะแล้วเราคิดดูดิครับ ว่าในยุโรปเองเนี่ย คนมัน ผมว่ามันเป็นร้อยร้อยชาติพันธุ์ ที่อยู่ด้วยกันนะครับถ้าเศรษฐกิจมันดีเนี่ยก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขใช่ไหมฮะเพราะมันก็คงจะอิ่มปากอิ่มท้องกันไปไม่มีปัญหาใช่ไหมครับนะยังสามารถเจือจานประเทศอื่นๆได้ด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับลองถ้าเศรษฐกิจมันไม่ดีอย่างที่เห็นอย่างเงี้ยเป็นไงครับ มันก็จะเกิด social conflict ง่ายๆขึ้น และ social conflict เนี่ยมันมีปัจจัยที่นำให้เกิดได้ง่ายมากๆในหลายๆเรื่องนะครับไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวที่นำไปสู่ปัญหาไอ้
อืม
social crisis นี่นะฮะหรือว่าการความขัดแย้งทางด้านสังคมนี่นะฮะมันยังเกิดจากอะไรด้วยครับที่มันจะปะทุขึ้นมา ก็ความขัดแย้งทางศาสนาไง
อืม
มันต้องกี่ศาสนาที่อยู่ร่วมกันใช่ไหมครับนะ
อืมอืม
และข้อสำคัญครับคุณพอคุณเกิด economic crisis คุณเกิด social crisis และก็มันจะตามมาเป็นรอบและรอบที่3ที่ถามท่าจะตามมาในขณะนี้ก็คืออะไรครับเรามาช่วยกันคิด crisis ที่3นี่นะฮะที่มีโอกาสเกิดขึ้น
Financial เหรอฮะ
political crisis ไง
อ๋อ political อืม
เห็นไหมครับว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยพรรคฝ่ายขวาพรรคแล้วพรรคเล่าจะขึ้นมาอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหมฮะ
อืมอืม
และขณะนี้นะครับวิกเตอร์โอร์บานเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเลย ว่าจะไปร่วมมือกับพรรคฝ่ายขวาจัดของ ออสเตรียแล้วก็
อืม
ของเช็กรีพับลิกแล้วจะดึงมาอีกอย่างน้อยอีก 4-5 ประเทศ ในชาติยุโรปตะวันออกครับนะและถ้าเผื่อพวกนี้ไปรวมตัวกับ
อืม
มารีเลอแปง นะครับและรวมตัวครับเมโลนี่ของอิตาลี
ฝรั่งเศส อืมอิตาลีอืม
นะครับแล้วก็รวมมือกับพรรคฝ่ายขวาจัดของ เยอรมนีซึ่งก็ชนะเลือกตั้งในสภายุโรปเหมือนกันเนี่ยเรานึกภาพต่อเลยครับว่า political situation หรือว่าแนวโน้มของสถานการณ์ทางด้านการเมืองในยุโรปมันจะเป็นยังไง
อืม
และข้อสำคัญนะครับผมดูการรวมตัวของกลุ่มขวาจัดเหล่านี้เขายังชูอะไรนะครับ เขาชูคำว่า national sovereignty เนี่ยสำคัญมากกว่า federalism
อืม
นะครับนี่คือคำประกาศของเขาเลยแล้วก็ชูต่อครับเขาบอกเขาชูเรื่อง
อืม
peace มากกว่า war
อืม
ก็หมายถึงว่าไอ้เขาจะต้องรีบแก้ไขปัญหาการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยอย่างจริงจังเลย
ครับ
และนี่คือสาเหตุว่าวิกเตอร์โอร์บานเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศ เป็นแหล่งแรกเนี่ยคือที่ไหนครับคุณวารินได้
รัสเซียป่ะฮะ
ที่ล่าสุดนี่นะครับวันสองวันเนี้ย
รัสเซียป่ะฮะไม่ทราบ
ไปพบเซเลนสกี้ครับ
อ๋อยูเครนอืม
ยูเครนก็คงไปพูดล่ะว่าต่อไปนี้ก็คงเพราะเรารู้แล้วว่าฉันทามติของสภายุโรปเนี่ยบางทีมันต้องเป็นเอกฉันท์นะฮะแต่หลายเรื่องเนี่ย
อืม อืมอืม
มันต้องเป็นความเห็นร่วมกันไม่ใช่ว่าคุณได้เสียงข้างมากแล้วคุณชนะนะครับนะ
อืมอืม
ครับเป็นไงก็คง ไปพูดล่ะว่าด้านหนึ่งก็คงจะคุยหลายๆเรื่องและเป็นครั้งแรกนะครับในรอบ10 กว่าปี ที่นายกรัฐมนตรีของฮังการีเนี่ยเดินทางไปยูเครน 10 กว่าปีที่ผ่านมาไม่เคยไปเลยเพราะอะไรครับเพราะวิกเตอร์โอร์บานเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือตั้งแต่ปี 2010 แต่ฉะนั้นตอนนี้มัน 14 ปีแล้วนะครับที่วิกเตอร์โอร์บานเป็นนายกมาเนี่ยแล้วก็เป็น super majority ด้วยตลอดมาในช่วง 14 ปีนะฮะแล้วข้อสำคัญไปคุยเรื่องอะไรครับเพราะวันนี้ คน 150,000 คนของคนเชื้อสายฮังการีที่ถูกผนวกอยู่ในยูเครนเนี่ย ก่อนหน้านี้ ได้รับข่าวคราวมาก็คือได้รับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม
อืม
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ายูเครนเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับตั้งแต่สมัยของเลนินนี่นะครับคุณวารินได้ติดตามประวัติศาสตร์ของการเกิดของยูเครนไหมฮะ
อืมอืมอืม
นะครับ เพราะว่าพอ พรรคบอลเชวิกเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำ ตั้งไอ้รัฐสังคมนิยมแห่งแรกขึ้นมาในโลกก็คือรัสเซียก่อนที่จะมาเป็นสหภาพโซเวียตนะฮะ ต่อมาเขาก็เลยได้เป็นไงครับก็เลยได้ดึงเอาไอ้ ส่วนหนึ่งของโปแลนด์ส่วนหนึ่งของฮังการีแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ย ผนวกเข้าไปรวมอยู่ในยูเครนไง นะครับแล้วก็อีกหลายๆชาตินะครับฉะนั้นคนเชื้อสายในยูเครนมันจึงประกอบด้วยคนผมว่าเป็น10เชื้อสายอ่ะ
อืม
นะครับนะรวมทั้งตลอดถึงยิวด้วยนะครับอย่างเซเลนสกี้ก็เป็นคนยิวใช่ไหมครับเชื้อสายยิวใช่ไหมฮะนะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เองครับแล้วข้อสำคัญคืออะไรครับพอมาถึงสมัยครุชชอฟเนี่ยครุชชอฟขึ้นมาก็ ตั้งแต่หลัง 1953 1953 ก็คือปีกันถึงแก่กรรมของ ผู้นำก็คือสตาลินใช่ไหมฮะนะครับแล้วครุชชอฟขึ้นมาและครุชชอฟได้ดำเนินการอะไรครับคุณวารินเรามาช่วยกันทวนความหลังหน่อย ก็คือได้มอบไครเมียให้ยูเครนปกครองไง
อืม
นะครับเป็นครับ
รัสเซียก็มาเอาคืนอืม
และนี่เองมันก็เลยทำให้ ยูเครนเนี่ยกลายเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเป็นรองเฉพาะรัสเซียเองนะครับ เพราะมีพื้นที่ถึง
อืม
600,000 กว่าตารางกิโลเมตร
อืม
เราไปไล่ดูดิครับว่ามีประเทศไหนบ้างที่มันมีพื้นที่ใหญ่โตเหมือนยูเครนนอกจากรัสเซียนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสก็ดีเยอรมันนี่ก็ดีผมว่าโอ้โหเยอรมันนีคงไม่ถึงครึ่งของยูเครนด้วยซ้ำไปนะฮะนะครับ
อืม อืมอืมอืม
สัก1 ใน 3เองนะฮะนะครับ
อืม
ประชากรก็มากกว่าจะเยอะแยะใช่ไหมครับนะฮะยูเครนเนี่ยประเทศเนี่ยขนาดพื้นที่เนี่ยพอๆกับ สหภาพเมียนมาเลย ประชากรก็น้อยกว่านิดเดียวเมียนมาก็ประมาณ50ล้านคนเล็กน้อยยูเครนก็40กว่าล้านคนใช่ไหมฮะ ฉะนั้นพื้นที่มันก็ยากมากมายใหญ่โตนะครับอย่างที่เห็นอยู่มันก็เลยทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมมันกลายเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของยุโรปใช่ไหมฮะ
ธัญพืช
นี่คือภาวะการที่เป็นแนวโน้มที่เราต้องจับตามองแหละ นะครับว่าหลังจากที่
อืม
5-6 เดือนนะครับถ้าเผื่อว่าทรัมป์เกิดฉับพลันจมูกชนะเลือกตั้งขึ้นมาเนี่ยกระแสขวาจัดเหล่านี้มันจะมีการพัดแรงรุนแรงมากขึ้นแค่ไหนเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าวิกเตอร์โอร์บานก็เป็นเพื่อนสนิทก็สนิทรักใคร่กับทรัมป์เป็นอย่างมากนะครับนะรวมตลอดถึงปูตินด้วยต่างๆด้วยนะครับและมารีเลอแปนเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับ ปูตินด้วยนะครับสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นกระแสลมทางการเมืองที่เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับ
อืม แต่อังกฤษจะมีการเลือกตั้งวันพรุ่งนี้เนี่ยกลายเป็นว่า แรงงาน Labour จะมาฮะ อนุรักษ์กำลังเพลี่ยงพล้ำ
ครับ เพราะว่าก็เป็นรัฐที่ทรยศหักหลังต่อหลักการเสรีนิยม
ครับ
<laughs> ก็ไม่ใช่หลักการเสรีนิยมแหละ ใช่ไหมครับนะและพอเลเบอร์ขึ้นมาเนี่ยเลเบอร์จะขึ้นมา
อืม อืม
แล้วจะสามารถใช้ liberalism ได้ไหม นะครับหรือว่าจะใช้
อืม
protectionism มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างเรื่องของ migration เนี่ย
อืม
immigration เนี่ยผมว่าอังกฤษเนี่ยผมว่าน่าจะรุนแรงกว่าใน
อืม
continental ยุโรปด้วยซ้ำไป ใช่ไหมครับนะแล้วก็ไอ้สาเหตุหนึ่งของ
อืม อื ม
Brexit ก็คือเขาไม่ต้องการให้คนเข้ามามากเหมือนกันในช่วงก่อน Brexit นะฮะ
อืมอืม
นะครับนี่คือแนวโน้มที่เกิดขึ้นแหละฉะนั้นมันก็จะเห็นได้ว่าเอกภาพภายในยุโรปเองเนี่ยผมว่าจะเลรวนไปอย่างมากนะฮะนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อืมอืม
นะครับที่ทำให้การตัดสินใจทางเศรษฐกิจทางการเมืองและความมั่นคงคงยากลำบากขึ้นนะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ